เขื่อนที่กล่าวนี้เป็นเขาหินปูน ต้นไม้หนาแน่น เป็นดงทึบ ตลอดทั้งเทือกเขา มีทางข้ามได้เพียงช่องเล็กๆ ทางเดินผ่านดงพญาไฟนี้เป็นช่องทางเล็กๆสำหรับเดินข้ามไปมา ระหว่างสระบุรี กับมณฑลนครราชสีมา ตั้งแต่โบราณ โดยปากดงพญาไฟอยู่บริเวณเชิงเขาอำเภอแก่งคอย ผ่านกลางดงไป ออกจากดงที่ตำบลปากช่อง เส้นทางนี้ผ่านไปได้เพียงทางเดียว โดยการเดินเท้า จะใช้โคและเกวียนหาได้ไม่ ด้วยการเดินทางต้องเลียบขึ้นไปตามไหล่เขา เดินไต่ตามสันเขาบ้าง เลี้ยวรถไปตามทางเดิน ได้สะดวก ตั้งแต่ตำบลแก่